ช้างเต๋อยี่สิบเมษายนยี่สิบห้าเมษายนหกแปด แดมอย่าง
คือเมืองชื่อเมืองฉางเต๋อ
ฉางเต๋อ
ใช่แล้วก็เออซือเฉียงก็คือบทกวีกำแพงบทกวีกงหยวนก็คือสวน
ซีเซีย
เป็นสวนบทกวีฉางเต๋อครับ
หยวน ฉางฉางเต๋อแล้วก็แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำหยวนเจียง
แม่น้ำหยวนเจียง
ครับ
สวยมากครับ เสียเสียครับ
ไหนคะ
ก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับ ฉางเต๋อ หยวนเซียงอะไรนะ
ถึงทะเลสาบซีหู อายโส
ก็มาถ่ายรูปแล้วครับเนี่ย ครับหนาว ไปดู ดูที่เป็น เมื่อกี้ถ่ายแม่น้ำทะเลสาบป้ายนะครับสวน มิงเต๋อเมืองครับเมืองบทกวีอันนี้ Guinness Book ให้ไว้นะครับ Guinness Book ให้ไว้ว่ายาว ยาว สี่พัน เมตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตัวอักษร สร้าง หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวอักษรที่ยาวมาก เป็นเมืองบทกวีครับ แล้วก็มีตัวอักษรนู่น ครับ น้ำ อะไร <laughs> เจียง อย่างเจียง อะไรเนี่ย นี่บทกวีครับ ก็อ่านไม่เข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างบทกวี ยาวสี่ร้อย สี่พัน สี่พันเมตร ครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับ ขอบคุณครับ สวยครับ เต๋อ ครับ อ่า คนไทยมาเที่ยวกันครับ สนามเด็กเล่น อืม คนไทยมาก็มา
ตั้งแต่ก้อยไปนั่นแหละตรงนั้น
เล่นครับ
ไอ้ไหมพอเสร็จไหมไหมมาข้างหน้าหน่อย
อืม
ต้องยืนตรงไหนอ่ะ
สีดำเลยสีดำ
โอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่งต้องมายืนกันตรงนี้แล้วก็รอกันตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วพอ ข้างหน้าหน่อยนะเดี๋ยวมันจะเลย
เถิบหน้าตรงนั้นดีไหมเส้นน้อย
เออ
ครับ
มันก็ต้องยืนรอกันพอเสร็จแล้วก็
ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ